พัทยา
เดี๋ยวไปเที่ยวกับน้องๆบ้างเดี๋ยว
ไปพัทยาไปชาลี老婆
อืม เออ老婆老婆我爱你
อื ม
อืม <laughs> หาเรื่องแล้วรู้
พัทยาหวานมาก พัทยาหวานมาก
พัทยาหวานมาก
หวานมาก
น้ำทะเลที่เธอว่าเค็ม <laughs> แซวแซวคิดถึงเพื่อนๆทุกคน
ตอนนี้ชาลี ชอบพัทยาที่สุดใช่ไหม
ครับ
<laughs>
มีอะไรไหมครับครับผมอืม
ทุกคนตอนนี้ชาลีชอบพัทยาที่สุดอ๋อ
ครับ ใช่
เรียกว่าช่วงนี้ก็ตั้งใจฝึกฝนทุ่มเทเต็มที่ค่ะเพื่อฝึกเรียนภาษาจีนสำหรับหนุ่มแน็กชาลี
ที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้หนุ่มแน็กชาลีเขาก็จะติดมุ่งไปพัทยาเป็นพิเศษค่ะ จนแฟนๆอดแซวไม่ได้ว่าแน็กตั้งใจฝึกภาษาจีนเพื่อจะเอาไว้จีบสาวจีนหรือเปล่า ล่าสุดค่ะครูหง TikToker ชื่อดังขวัญใจแฟนคลับชาวไทย ซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมากได้บินตรงมาประเทศไทย งานนี้ค่ะก็ได้เข้ามาพบกับหนุ่มแน็กชาลี โดยแน็กชาลีก็ไม่พลาดที่จะเรียนภาษาจีนกับครูหง งานนี้หนุ่มแน็กชาลียังได้เรียนประโยคจีบสาวประโยคบอกคิดถึงสาวอีกด้วย
ด้วย
ความตั้งใจครั้งนี้ของแน็กที่ทุ่มเทกับการเรียนภาษาจีน งานนี้จะได้ผลหรือไม่ แฟนๆคงต้องรอติดตามค่ะแต่ที่แน่ๆความน่ารักความสนุกสนานของทั้งคู่ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นยิ้มตามอย่างแน่นอนทำเอายอดผู้ชมพุ่งเป็นหลักหมื่นเลยค่ะ
หนีเปิดประตูเองด้วย你种
你种
一片
一片
玫瑰
玫瑰
送你
送你。
我爱着你种一片อะไรวะ你怎能辜负我的好意 You know this song?
ไม่รู้
听着风吹
听着风吹
Yeah,
อืม
you speak good นะเนี่ย now เนี่ย
อืมจริงเหรอ
听着风吹
听着风吹
Yes. So
So
so what อะไร so
so
so อะไรอะ
so
อะไรอะ so คืออะไรอะ Thailand so อะไรอะ
ตา
เออ
Chinese or Thai
Yeah, Chinese ตา
ตา
อ่า อะไรวะ朋友What 朋友
Chinese mean? You want to know Chinese mean?
Yes.
啊，เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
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 Friend.
啊，yeah, friend.
Ah, yeah, I know. Yes. อ้าวแล้วเฝงเหยวอ่ะเฝง
朋友
朋友
ใช่
心动
心动
you know 心动
I know.
总在
总在
不经意间
不经意间
No 不经意间
不经意间
Yes. 规矩像你们两
像你们俩
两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  two
two
啊 mean two
อืม领略
领略
领略过
领略过
领略过你的美
领略过你的美
What อะไร
I know you're beautiful.
อายะอ๋อแบบ I know you beautiful yeah 领略过你的เอ้ยอะไรวะ领略过你的美
ใช่领略过你的美
I know you beautiful.
Yes.
หืม 沦陷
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 沦陷 You speak China good นั่นแหละเออ沦陷沦陷
จริงเหรอทุกคน
อืม
沦陷
เจอ
这
เจอ what เจอเจออะไร
这这
เจอ
这这
เจอคิม
这
เจอ
ไม่ใช่这
อืม
this 这这个
อ่าเจอก็
这这个这
ไหล PK
来 PK
Yes, I know ไหล PK yeah go PK คือไหล PK
来 PK
ไม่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 
อ๋อ
When I want PK ก็คือไหล PK yeah นี่กูเรียนอะไรมาวะเนี่ยกูเรียนอะไรมาวะเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยเนี่ย When I want go PK with Chinese girl, hey
อ๋อ
ไหล PK yeah
อ๋อใช่ใช่ใช่来come PK
เอ ออยู่เนี่ย
อ๋อ来 PK
เฮ้ย Try try every day, okay? China speak China easy.
嗯，
Try.
我手机手机。
อืม
You want to learn?
Yes.
You want to learn speak when you meet Chinese girl ใช่ไหม
Yeah. Yes, when I with Chinese girl, I with Chinese girl.
Okay, if you meet Chinese girl, you can say <clears throat> 我家小猫会后空翻。
Can แบบ slow slow ไหม
Slow.
You อะ slow slow
哦，我家
วัว You my accent very good again please.
我家
我家
小猫
小猫
会
我家小猫会
后空翻，
后风翻
后空翻。
后空翻
嗯，行吧。
yes
你要不要
你要不要
来看看？
来看看
嗯，行吧。If next time you meet Chinese girl, you say 我家小猫
我家小猫
会
会
后空翻，
后空翻
你要不要
你要不要
来看看？
来看看
嗯，
อยู่กลัวป่ะ กลัว dog ป่ะ
国国，
อยู่กลัวไหม อยู่แบบ
美国美国
ไม่กลัว
美国。
ไอ้ยะ
<laughs>
ไอ้ยะไอหมีมึงต้องไปแปรงฟันบ้างนะเนี่ย
我想要口红，口红
我在我在
，lipstick lipstick。
你问我爱我เอายัง爱着你终于变玫瑰送你你真เอาพูดสอง
嗯，good song。
แหมเลยเอาหลบไปทาง
ชาลีไม่ชอบทุกคน
เนี่ยเอา I need to know
รถใช่ปะ
เพิ่มให้มันร้อนๆขึ้นหน่อยแล้วหันไปทางนู้นหน่อยหัวกูจะแตกแล้วนะเนี่ยเอาแบบ now number one song in China what song แบบโอ้โห if Charlie can sing a song แบบ Chinese girl อะกรี๊ดไม่ what song need to know name อะไร
Sure, sure. 不要慌张，
อันนี้กูจริงฮะนะ不要迷茫不要慌张
不要迷茫。太阳下山，还有月光。
还有现在还有月光它会把人生路照亮กูดปะ
Good，เก่งมากชาลีพูดจริงเก่งมาก
ยัน ยัน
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 ยันเอหอรอเออแต่อ่านเป็นยันยัน
ยัน
不要迷茫不要慌张
不要慌张，太阳下山，
还有现อ้าวคนละเพลงไหมวะเนี่ย
太阳下山，
太阳
下山下山，
下山
猜，
太阳下山
还有月光，
还有月光
猜。
还有月光它会把人生路照亮
嗯，เก่งมากเก่งมาก
and
And 陪你到想去的地方，
melody อะ
陪你。
มา you sing a song หรือ Charlie follow มา
I sing 哦。 <laughs> Open open so okay
yes
okay okay。
เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ You know ทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่
เออ
I know ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้
You know ทำอะไร
ทำอะไร I know.
แบบกันอยู่ don't know yeah
Yes.
ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ same แบบ when you แบบ serious yeah ทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยทำอะไรกัน
เฮ้ยทำอะไรกัน
เฮ้ย yeah when you want แบบมอน่ารักน่ารักทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่
เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังรู้เรื่องไง
เนี่ย ทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่
อ๋อ your friend tell กินข้าว
ไม่กินทุกคนไม่กิน
But หิวไหม you หิวอะ now
หิวนิดหน่อย
นี่ now bed order ส้มตำ for you อะ แบบ very spicy spicy for you
Very spicy.
ตอนนี้เขาลุกไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากเหน็บกินนะครับผม you know นี่โป๊ยเซียน เนี่ยโป๊ยเซียน เฮ้ยโป๊ยเซียนนี่มาจากจีนไหมเพื่อนๆ
ใช่
ขิมโป๊ยเซียนมาจากจีนใช่ไหม
ใช่โป๊ยเซียนที่ดมอ่ะ
มันน่าจะมาจากโรงงานเพื่อนๆขิมโป๊ยเซียนมาจากจีนใช่ป่ะ พัทยา ไม่อันนี้แบบจริงจังวิธีดูนะครับผมแต่ก่อนเนี่ย มันจะมีค้อนทออยู่ในนี้ด้วย คือเวลาหาเก็บพวกนี้ต้องแบบว่าเก็บตัวที่อุปกรณ์ข้างในยังครบอยู่ มีค้อนทออยู่ข้างในขิมโป๊ยเซียนก็คือเขาจะมีอยู่8คน1 2 3 4 5 6 7 8คนอยู่บนหน้ากล่องอย่างเงี้ย แต่ก่อนไม่รู้ว่า ชอบได้ไงก็นั่งเก็บสะสม
Here, here.
不要迷茫不要迷茫 My accent good ไหมแบบว่า I speak China good ป่ะ不要迷茫
กิมะพูจริง
不要迷茫不要迷茫
กิมะ <coughs> 不要迷茫。
หล่อ 不要
Now you know this so how many
อ่ะ
不要
เหยินเหยินเลยเหรอครับออกเหยินได้ไหม
人person 人民 person
ถ้าออกเหยินเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ๋อแปลว่าอะไรอะพี่
คน person
อ๋อ person
person อืมใช่ใช่
คน ก็คือแต่ว่าเวลาผมเห็นว่าเขียนว่าจะเขียนว่า a หอรอเออ
人
นอ
ค่ะ
พอแต่พออ่านมันเป็นเหรียญไงเหรียญเหรียญ
อ๋อใช่
เหรียญคำนี้ออกยากเหรียญเหรียญ
人
งองู
งองู
เฮ้ยชัด
อันนี้ออกเป๊ะมากเลยมีคำอะไรออกยากบ้าง
เขาเงิน
เงิน อะไรนะ
เงิน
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 เงิน ได้แล้วเนี่ยเงิน
เงิน
เออใกล้เคียงละแล้วตอนนี้แล้วชัดแล้ว
แล้ว
ชอบทอดปลา เข้าใจเลี้ยว
เข้าใจแล้ว
สวยมาก เออศาลาเจ็ดนะ you remember yes ศาลาเจ็ด
อ๋อใช่สาราเจ
before แบบ we meet อะ everyday morning Charlie go in your life and ศาลาเจ็ด
Yes yes ใช่ อืมใช่ Now we together สาราเจอ๋อ
ไป go ศาลาเจ็ดศาลาเจ็ดนี่เนียคูบอล
อ๋อ โอเคสาราเจ
เพื่อนๆสนุกตอนนั้นผมจำได้ว่าเพื่อนๆสนุกดีที่ผมแวบไปตอนเช้าเหมือนไหนมีใครอยู่เนี่ยช่วงแรกๆบ้าง เนี่ย
โอเคสาราเจ
ศาลาเจ็ด
ทุกคน
เดี๋ยวก็ได้ไปจริงๆหรอก <laughs>
ทุกคน make your hands together อืม You remember?
I remember.
Morning in my life we together like this.
Yes. Yes. ชาลีจะเป็นจอเล็กๆเนี่ยชาลี and you.
啊，yes yes ใช่ใช่ใช่
Yes.
过来点。啊，对 yes yes。OK OK。
แอบถามดีกว่ามีวันที่แบบเบื่อบ้างไหมไม่ค่อยน้องหงนี่คือถ้าผมนับครั้งได้เนี่ยน้อยมากที่จะเห็นน้องเขาออกมาบ่นหรือแบบว่าเหนื่อยๆน้อยใจอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีน้อยมากเคยเห็นแบบน้อยมากแต่ถามหน่อยมีแบบบางวันเหนื่อยบ้างไหม
他说你有累吗？
就是每天那样直播是吗？
嗯，有累吗？
If long time will 累 and 没就是让他们每天很开心，会很累，但是看到他们开心，自己也会觉得很开心。
อ๋อ เขาบอกว่าก็ถ้าหากว่าทำแล้วเห็นทุกคนมีความสุขเขาก็หายเหนื่อยอ่ะมีความสุข
ใช่โอ้น่ารักมากๆน่ารักมากๆอยากรู้อันนี้อยากรู้ส่วนตัวแบบว่าแล้วแบบว่าก่อนที่เราเจอกันมันเป็นครึ่งปีแล้วเนี่ยก่อนนั้นเขาไลฟ์มานานเท่าไหร่ละ
อืม他问多长多长直播多长了
One year
อ๋อ one year one year
One year
one year 多，一年多，一年多。
一年多ปีกว่าแล้วค่ะ
อืม ปีกว่าน่ารักดีผมก็จะเข้าไป ทุกๆเช้าไปคุยเล่นกันก็แบบคนดู
哦，不对，两年了，两年了，两年了，
2 years
เรียนเนี้ยเลย
忘了，两年了，对，
2 years
โอ้หลายนาน
嗯，
โอ
一年多，快两年了，
้
อ๋อ
嗯，现在10月份。
2 ปีแล้ว
อืมเกือบ2 ปีค่ะ
เกือบ 2 ปีนานมากๆนะก็เพื่อนๆได้รู้จักน่ารักดีไลฟ์ทุกวันทุกวัน หลายชั่วโมงด้วยเออนี่ดูแล้วว่าเนี่ย you stay ไทยเรา one week 2 week เยอะ อืม
嗯嗯，
什么？
在泰国差不多一个星期、2个星期是吗？他问，这是的，
现在吗？哦，now，猜
อืม
嗯，
แบบ
差不多。
you have plan go where บ้าง
，Go where?
เออ you have plan ไหมหรือ no plan
No plan.
no plan
Travel.
อืมอืมน่ะเดี๋ยวก็ไปขุดไส้เดินมาหาอะไรทำเอาเออเข้าใจไม่เข้าใจเออเออเออเดี๋ยวไปกินส้มตำดีกว่า
ไม่เข้าใจ
you want ส้มตำเผ็ดอ๋อไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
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 โอเคเบสไปเอาอันเผ็ดๆมา
ไม่ชอบเผ็ด
อืมอืมอืม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ